ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องเอิดสายจกนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูเจ้า KOBELCO sk200 รุ่น 10 SM นะครับ ทอยดินนะครับทอยดินสระครับ นี่ครับ ทอยดินสระครับ ทำโคกครับดูครับ สูงประมาณ3 เมตรครับ หน้าที่ถมประมาณ1ไร่ครับนี่ครับทอยดินใสอย่างเดียวครับว้า ดินติดปุ้งกีดีมากครับ ดินเหนียวนะครับ ขับโดยเสียในนะครับ นี่เจ้าของรถ บรรเลงเองเลยครับ เมื่อเช้าผมก็ลงมา ทอยตั้งแต่ตี 5นะครับ ก็ยังไม่ค่อย ถนัดนะครับ ยังไม่ค่อยถนัดขับนะครับ แต่ก็พอขับได้นะครับ ก็ลองเรื่อยๆครับ รุ่นนี้ต้องจองหลายเดือนมากครับกว่าจะได้ครับ ก็เห็นเถ้าแก่บอกว่าจะออกอีก2ตัวนะครับแต่ว่า ยังไม่มีครับ รถยังไม่มีครับต้องจองไว้ครับ ใช้ดีครับใช้ดี ก็ ออปชั่นก็ลดมาครับ แต่ว่าสเปคนี่ยังเหมือนเดิมครับยังเหมือนรุ่น10 ตัวเดิมครับ ตัวก่อนๆครับ แค่ลดออปชั่นครับ ไฟท้ายตัวดูดน้ำมันอะไรไม่มีนะครับ ก็ลดไป หลักๆคือ6อย่างนะครับ อาจจะไม่ไวเท่ากับ พวกรุ่น8นะครับ แต่สำหรับผมก็ ถือว่า ไวอยู่ครับ ยังไงโกเบก็ยังเป็นโกเบนะครับ สู้ถามว่าสู้ดินแข็งไหมก็พอได้ครับ ดินแข็งนี่ พอได้เลยครับ โอ้ยเจอดินแบบนี้ก็สบายเลยล่ะครับ ตอนนี้ก็600กว่าชั่วโมงแล้วนะครับ สำหรับเจ้า SM นี่ออกมาได้2เดือนกว่าแล้วครับ 6 คันนี้นี่ กำลัง600กว่าชั่วโมงอยู่ครับ ตั้งแต่ออกมาลุยงานแบบตลอดครับ ไม่ค่อยได้เข้า ไม่มีเวลาเข้าบ้านเลยครับ เดินลุยโคกหนองนาอย่างเดียวครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอท่าตูมนะครับ จังหวัดสุรินทร์ครับ หลังจากกลับมาจาก จัง ขอนแก่นกับชัยภูมิครับไป โอ้บรรยากาศยามเช้าๆนี่ลมเย็นสบายเลยครับ ถ้าเป็นดินร่วนๆนี่โอ้ยขุดสบายเลยครับพี่น้อง อันนี้เป็นดินเหนียวครับ ติดบุ้งกีดีมากครับ ติดบุ้งกีครับไปหาไม้แซะครับ นี่นะครับทอยเมื่อวานนะ แล้วเมื่อเช้าก็ตื่นมาทอยตอนตี 4 เอ้ยตี 5นะครับ ก็ใกล้เต็มแล้วครับ เอาสูงกว่าลาดยางนะครับ ดูครับประมาณ 3 เมตรครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องเอิร์ธสายจกด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ